อย่าลืมรักตัวเองให้เยอะๆนะ เพราะคนเกลียดเยอะแล้ว
จงจำไว้ว่า เราไม่ได้เกิดมา เพื่อทุกคน แต่เราเกิดมา เพื่อคนที่เขารักเรา ต่างหากล่ะ ฉะนั้น ใครที่เขาไม่รักเรา ก็จงปล่อยเขาไป แล้วเก็บความรู้สึกดีๆนั้นไว้ เก็บเอาไว้ มอบให้กับคน ที่เขามองเห็นคุณค่า จงเลือก คบคนที่มองว่าเราเป็นเพชร ไม่ใช่แค่ก้อนกรวด จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ อยู่กับคนที่เรารัก และคนที่เขารักเรา ทำปัจจุบันให้มีความหมาย และเป็นที่น่าจดจำที่สุด คิดดี ทำดี พูดแต่สิ่งดีงามต่อไป โลก ส่งมอบสิ่งที่ดี และคู่ควรกับเราเสมอ ขออวยพร